สิริพาหาผัวใหม่หน่อย
แล้วผัวคนเก่าเป็นอะไร
แก่รำคาญ
แล้วมึงไม่แก่เลยนะอีเจ๊
โอ้ย
ผู้ชายทักมาหาตอนตี 1ถามว่านอนหรือยังมาหาหน่อยได้ปะ จริงๆมันไม่มีความเกรงใจเลยนะตี 1อ่ะ จะบ้าหรือไงทุเรศมากเลย ดีนะยังไม่นอนก็เลยไปหาหน่อย รักเขา
วันนี้คุณลลนาแต่งหน้าจัดไปหรือเปล่า นะฮะ
ใครแต่งหน้าจัดฉันจะบอกใครแต่งหน้าจัดนี่ฉันตื่นมาก็หน้าเป็นอย่างนี้แล้วอย่า
จะกินเราเหรอ ระวังอ้วนนะเพราะเรามันมาก
อยากหายเหงาไหมล่ะ ถ้าอยากหายเหงาเนี่ย เราก็จับเหาเนี่ยมาหงาย พอเหาหงายเราก็จะหายเหงา